สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ 1-15 มีนาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวมีนลัคนามีนกันก่อนโดยจะมีดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวมีนลัคนามีนนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาว พฤหัสบดีเลข 5 ได้โคจรนะครับไปอยู่นำหน้าลัคนาเป็นศูนย์พยาพาหะนำหน้าลัคนาเป็นในเรื่องของการโน้มเอียงการพัฒนาการ เติบโตไปข้างหน้านะครับอย่างเต็มที่และได้ตำแหน่งเป็นเขาเรียกว่า ตำแหน่งคือราชาโชคนะครับราชาโชคเนี่ยหมายถึงชาวมีนลัคนามีนก็จะดูดีมีเสน่ห์เมตตามีในเรื่องของการคิดการทำการวางแผนอะไรเนี่ยมักจะมีในเรื่องของการได้รับการยอมรับการสนับสนุนการส่งเสริมนะครับและไปอยู่นำหน้าลัคนาก็หมายถึงมีแรงโน้มเอียงมีแรงพัฒนาสิ่งต่างๆการคิดการทำการบริหารการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีระเบียบแบบแผนไปข้างหน้าดีขึ้นมีการเติบโตมีการพัฒนาอะไรที่มันเกิดความรู้สึกที่มันเป็นแบบ เหมือนกับ ล้ำเข้าไปอีกขั้นหนึ่งอะไรประมาณนี้มากขึ้นนะครับ อีกนัยยะสำคัญหนึ่งตรงที่ว่าดาวราหูนะครับโคจรกลุ่มกับลัคนามีนอยู่เนาะดาวราหูเนี่ยมาจากภพเรือนวินาศนะครับวินาศเนี่ยเวลาโคจรทับลัคนะมันอาจจะทำให้ชาวมีนลัคนามีนรู้สึกอึดอัดใจอยู่บ้างพอสมควรนะครับแต่ว่า ดาวราหูเนี่ยนะครับมักจะไม่ทำร้ายคนที่เกิดราศีมีนเมษแล้วก็พฤษภมากจนเกินไปเท่ากับราศีอื่นๆนะครับมันก็อาจจะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับ กึ่งๆเหมือนจะเป็นข้อยกเว้นนิดนึงนะครับแต่มันก็ไม่ได้เป็นข้อยกเว้นแบบ 100% แค่แบบว่าอาจจะมีผลแต่น้อยกว่าราศีอื่นที่มันเกิด เอฟเฟกต์แบบนี้เป็นต้นนะครับการที่ดาวราหูอยู่ในราศีมีนนะอย่างน้อยเขาบอกว่าราหูในเรือนครูนะครับมันก็ยังหรือในเรือนพระนะก็หมายถึงว่าคิดหรือทำอะไรเนี่ยก็มักจะเหมือนกับเป็นการที่แบบเหมือนได้รับความเกรงใจบ้างอะไรแบบนี้ก็คงจะไม่กล้าออกฤทธิ์ออกเดชจนแบบเต็มที่อะไรประมาณนี้อันนี้มันก็เป็นเกร็ดเป็นเคล็ดให้ฟังนะครับว่าทุกอย่างนะครับมันไม่ได้แบบเหมือนจะมีปัญหาขนาดนั้นเนาะแต่ว่าก็อยากจะบอกว่า ตอนนี้มีดาวเกตสุริยะเนี่ยโคจรเข้ามาทับกับชาวราศีมีนอีกมันก็เลยทำให้ดาวเกตนั้นฟื้นฟูขึ้นมาอีกนะครับในระดับหนึ่งทำให้ราหูนั้นเป็นตำแหน่งจอมทัพเลยทีเดียวเมื่อโคจรกุมลัคนาแล้วผลล่ะที่ได้จะเป็นยังไงผลที่ได้นะครับมันก็น่าจะเป็นประมาณทรงเหมือนกับว่า กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะครับมากขึ้นหรือเป็นคนที่อาจจะดูเหมือนกับสุดโต่งมากขึ้นกับในเรื่องของการคิดการทำอะไรแบบนี้แล้วราหูเนี่ยมาจากภพเรือนวินาศมันก็เลยทำให้ชาวมีนนั้นอาจจะกล้าคิดกล้าทำอะไรทั้งต่อหน้าและลับหลังมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบางสิ่งเราอาจจะกล้าทำในสิ่งที่มันแบบไม่ได้คำนึงถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเพราะวินาศเนี่ยหมายถึง ภัยที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันก็ได้ดังนั้นเนี่ยคือชาวมีนก็พยายามอย่ากล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงเกินไปเนาะให้เอาแต่พอดีจะดีที่สุดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือราหูนะมาจากภพเรือนวินาศใช่ไหมครับหมายว่าชาวราศีมีนลัคนามีนอาจจะมีการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของภาวะการเงินนะอิทธิพลการเงินนะครับสำหรับชาวมีนคือราศีเมษครองด้วยดาว อังคารเลข3ได้โคจรไปอยู่นะครับภพเรือนลาภะและเป็นตำแหน่ง มหาอุดด้วยนะครับเป็นอะไรที่แบบดีงามมากๆสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนแล้วก็ดาวประจำตัวก็เป็นราชาโชคอยู่ในเรือนการเงิน เอาเข้าไปนะครับชาวมีนนี่คือแบบดีเด่นมากๆเรื่องการเงินยังไม่พอนะ ดาวศุกร์นะครับกุมกับดาวอังคารเป็นคู่มิตรอีกในช่วงประมาณวันที่1ถึงวันที่9มีนาคม มันก็เลยทำให้ชาวมีนลัคนามีนนั้นมีรายได้การเงินการเติบโตการพัฒนาในเรื่องของศักยภาพการเงินนั้นแบบพุ่งทะยานนะครับไปสู่ความสำเร็จแบบก้าวกระโดดแบบสุดๆเลยนะครับเต็มเปี่ยมนะแบบนี้เป็นต้นเนาะดาวการเงินเป็นตำแหน่งมหาอุดเลยนะแปลว่าเราจะได้ทรัพย์สินอสังหาสิ่งต่างๆที่ดีไปอยู่ในเรือนลาภะซะอีกเป็นลาภเป็นผลนะ นะครับได้ทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จแบบดีงามมากๆเลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีก็ยินดีกับชาวมีนด้วยนะครับแต่มีข้อแม้เล็กๆนะครับ มีข้อแม้เล็กๆคือราศีตุลนะครับคือดาวศุกร์เนี่ยโคจรเข้าไปร่วม เป็นดาวคู่มิตรก็จริงแต่ดาวศุกร์เนี่ยมาจากภพเรือนมรณะนะครับก็อาจจะมีรายจ่ายเยอะเข้ามาบ้างนิดนึงเนาะมันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเราได้เงินเยอะเราก็อยากจะใช้เงินเยอะ ประมาณนี้นะครับเราก็พยายามจัดสรรในเรื่องการเงินให้มากหน่อยนิดหนึ่งมันก็อาจจะยังแบบโอเคขึ้นหรือบรรเทาตรงนี้ไปได้บ้างเช่นกันนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะได้เงินเยอะแล้วนะใช้เงินบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ก็จัดสรรการเงินให้มันพอดิบพอดีน่าจะดีที่สุดนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การเงินแล้วเนาะต่อไปการงานกันบ้างอิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวมีนลัคนามีนการงานของคุณเนี่ยก็คือราศี ธนูของด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5ก็ไปอยู่เป็นตำแหน่งราชาโชคอีกเหมือนเดิมแปลว่าการลงทุนการค้านะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำงานชาวมีนลัคนามีนเนี่ยยังมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆเลยนะครับการงานมีโอกาสเติบโตพัฒนามีโอกาสที่จะปรับฐานเงินเดือนอัพฐานเงินเดือนได้อีกโอ้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะคิดทำอะไรเนี่ยมักจะเป็นเงินเป็นทองมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะมีการค้าการลงทุนประสบความสำเร็จนะครับเพราะดาวประจำการงานของคุณได้ตำแหน่งราชาโชคมีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งมีโอกาสที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนที่ดีเช่นกันด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ดีเนาะแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยผลักดันให้กับตัวคุณนั้นสำเร็จในทิศทางที่ดีเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ราบเรียบราบรื่นเหมือนกับดาวการเงินกับการงานหรือตัวตนของคุณนะครับ ดาวความรักของคุณเนี่ยคือราศีกันของด้วยดาวพุธเลข4ได้โคจรไปตกในภพเรือนวินาศ3วันแรกนะครับหลังจากนั้นก็โคจรเข้ามาทับลัคนาของชาวมีนจริงๆแล้วดาวการความรักความสัมพันธ์เนี่ยแย่อยู่แค่3วันพอหลังจากนั้นเนี่ยดาวความรักโคจรเข้ามาทับกับชาวมีนเนี่ยดูเหมือนจะดีมากนะครับเพราะดาวความรักเป็นตำแหน่งประกุมรักนะมันแปลว่าเหมือนเขาอาจจะดูอ่อนอกอ่อนใจให้กับตัวเราดีขึ้นแต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับในช่วงปีนี้เลย ที่ดาว พุธนะครับโคจรทับลัคเพราะดาวพุธเนี่ยโคจรทับราหูเห็นไหมครับที่ทับอยู่กับลัคนาของคุณมันก็เลยอาจจะทำให้เกิดลักษณะของการมีปัญหาในเรื่องของคำพูดคำจาการติดต่อการสื่อสารต่างๆมักจะมีปัญหาไม่ค่อยแบบลงรอยกันมีปัญหาเข้ามากับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ดังนั้นชาวมีนลัคนามีนก็อาจจะต้องพยายามปรับในเรื่องของมุมมองความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์ให้มากขึ้นนิดหนึ่งนะครับก็อย่าคิดหรืออย่าพูดอย่าทำอะไรที่มัน แบบทำลายน้ำใจกันหรือว่าก่อเกิดในเรื่องของความที่มันเป็นนกาทีฟต่อกันเพราะพุธกับราหูเนี่ยเขาเรียกว่าพุธอันธพาลวิวาทราหูในทางโบราณอาจารย์ก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พุธกับราหูเนี่ยโคจรสัมพันธ์กัน มีโอกาสที่จะมีระมัดระวังเขี้ยวคมงานะครับหรือมีถูกสุนัขนะครับหรือสัตว์ต่างๆนะครับอาจจะมีการถูกกัดต่อยนะครับแบบนี้เกิดขึ้นได้อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับในทางตำราบอกไว้เลยนะว่าใครที่มีพุธราหูเนี่ยนะครับที่โคจรทับเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของ เขี้ยวงานะครับพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้สัตว์ที่มีเขี้ยวงาต่างๆอาจจะมีการขัดกัดขบต่างๆหรือมีปัญหาแบบนี้นะครับอันนี้น้อยสุดก็แบบสุนัขกัดอ่ะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับสำหรับชาวมีนเนาะก็อย่าประมาทแล้วกันแล้วก็พยายาม ปล่อยวางเราค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนดาวคู่ครองคนรักของคุณโคจรเข้าสู่ราศีมีนทับลัคนาเนี่ยไม่ถึง1เดือนนะครับเดี๋ยวดาวพุธก็จะโคจรออกไปที่ราศีเมษทุกสิ่งทุกอย่างก็จะบรรเทาลงแล้วก็กลับเข้าสู่สภาวะแวดล้อมเหมือนเดิมนะครับก็อดใจเล็กหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ